ชกอันนี้บอกได้ปะ
อ่ะบอกได้บอกได้
ชก Idol Fight ด้วย
พี่บอยต่อย Idol Fight ด้วย
สิ่งที่ยากที่สุดในการออกกำลังกายคือไปออกกำลังกาย
ใช่อะไร
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์
ผมออกกำลังกายตอนเย็น cardio กับ bodyweight คุมอาหารกินอาหารที่ดี
อ่า อ่ากินอาหารที่ดีสวัสดีครับผมวันนี้พวกผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นนะวันนี้ครับอยู่ในคลิปทีมงาน My Mate ลดน้ำหนักนะแล้วเป็นทีมงานทีมช่องด้วยมีพี่บอยมีพี่ชาร์ปมีบอลมีแบงค์แล้วก็มีเกมนะห้าคนนะแต่อีกสองคนพี่เอ็มกับเพียวรถเขาไม่อยู่ในรายการนี้เขากลัวเขากลัวกดดันกันไปก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้รอดูว่าเขาจะทำตามที่เขาพูดได้หรือเปล่า แล้วไปดูครับว่าตั้งแต่ที่เขาเกิดมาจนปัจจุบันนี้ร่างกายเขาพัฒนามาแค่ไหนครับคนลดน้ำหนักคนแรกเดี๋ยวเรามาพบกันเลยครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมบอลครับบอล MyMateNate ครับผม
โอเคบอลอยู่ในทีมงานมากี่ปีแล้ว
สามเก้าสามน่าจะเข้าสี่แล้วพี่
ปีที่สี่
ครับ
ตั้งแต่มาทำงานมาแรกน้ำหนักเท่าไหร่
วันแรกน้ำหนักเจ็ดสิบ
น้ำหนักเจ็ดสิบตอนนี้
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าขึ้นมาประมาณ
ยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโลอันนี้คือพูดถึงตอนแรกก่อนว่าบอลน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ
ภายในระยะเวลาสามเกือบสี่ปี
ใช่ครับ
ขึ้นมาประมาณยี่สิบห้าโลประมาณนั้นบอลอยากลดน้ำหนัก
ใช่ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ อี พี เนี้ยครั้งเนี้ยถ่ายครั้งเนี้ยจนถึงสิ้นปีต้องเอาจริงแล้ว
ผมเอาจริงแน่นอนน้ำหนักอาจจะไม่ลดแต่ผมต้องการความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย
อ่า ความเปลี่ยนแปลงความแข็งแรงความอะไรแต่ยังไงมันต้องลดอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เรารูปร่างของบอลมันคืออ้วนแต่ยังไม่ถึงอ้วนมากแต่มันแบบใส่เสื้อผ้าก็ยังอาจจะมีบางชุดที่สวยอยู่
ใช่ครับ ใช่ยัง ยังแน่นๆอยู่
อ่ายังแน่นๆอยู่แต่บอลก็อยากแบบว่าลีนกว่านี้
ใช่ครับ
ก็จะลดมากที่สุดกิโลที่ตีไว้ตีไป
ตั้ง ตั้งเป้าไว้คือสิบห้าโลครับ
อ่าปลายปีนี้ตั้งเป้าไว้คือสิบห้าโลเหลือกี่เดือนนี่กี่เดือน
สิ้น ใช่ครับ เหลืออีกสี่สี่เดือนกว่าได้มั้ง
สี่ไหม สี่เดือน สี่เดือนกว่าสิบห้าโล
ใช่ครับ
อันนี้คือผมบอกก่อนนะสี่เดือนกว่าสิบห้าโลถือว่าได้นะลดไปด้วยแล้วสร้างกล้ามเนื้อไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าลดผอมเป็นผมผมว่าลดอ่ะอย่างผมลดสิบห้าโลแต่ลดเร็วแต่บอลเนี่ยคือจะลดแล้วสร้างกล้ามเนื้อสร้างกล้ามสี่เดือนประมาณสิบห้าโลผมคิดว่าได้ในการลดน้ำหนักของบอลบอลจะตั้งเป้าลดยังไงมีมีมีวางแผนยังไงบ้าง
ตอนนี้ตารางตั้งเป้าของผมก็คือหนึ่งเลยก็คือจันทร์ถึงศุกร์
อ่า จันทร์ถึงศุกร์
ผมออกกำลังกายตอนเย็นทุกก็จะเป็น
อยู่ในออฟฟิศทุกวันตอนเย็นนะ
ใช่ใช่จะเป็น cardio กับ bodyweight ซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็จะคุมอาหารแต่ไม่ได้คุมถึงขั้นกินอาหาร
อ่า อ่า
clean ทุกมื้อ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้กินอาหารคลีนแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดนะ
ใช่แต่แต่ไม่ได้กินอาหารที่ไม่ดีกินกินอาหารที่ดี
อ่ากินอาหารที่ดี
เลือกเลือกกินมากขึ้นครับ
อ่าเริ่มลดตอนน้ำหนักอะไร
ตอนเริ่มลดอ่ะคือ เก้าสิบห้าจุดแปด
อ่าตอนนี้เขาลดมาสักอาทิตย์กว่าแล้วตอนนี้เหลืออะไร
ลด ลดมาเหลือ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จุดสี่
อ่า
ครับ
เอาก็เริ่มคลิปนี้เลยคือเก้าสิบสี่จะทำคลิปอัปเดตไปเนี่ยมาอาจจะมาเดือนหนึ่งอัปเดตคลิปหนึ่งหรือสองเดือนอัปเดตคลิปหนึ่งก็เราดูคลิปต่อไปว่าบอลจะลดลงมาเหลือแค่ไรก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บอลนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดความตั้งใจเรามีแล้วผมคิดว่าลดได้แล้วก็จะมาเล่นคลิปในช่อง
อ่า ครับ
My Mate ได้สนุกมากขึ้นโอเคก็เป็นกำลังใจให้บอลครับขอบคุณครับผมโอเค
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
มาพบกับคนลดหนักคนที่สองในทีมงานพี่เนทครับโอเคครับพบกับแบงค์ครับเดี๋ยวแบงค์แนะนำตัวหน่อยครับ
ทุกรอบ ครับแบงค์ครับก็เล่นทุกรอบอะครับ
โอเค แบงค์เล่นทุกรอบเลยโอเคตั้งแต่ที่เข้าทีมพี่เนทอ่ะตอนนี้กี่ปีแล้ว
เออ สองปีสองปีจะสามปีแล้วอ่ะใช่
จะสามปีแล้วตอนที่เข้าทีมมาอ้วนอยู่ไหม
อ้วนอ้วนแต่ไม่ได้ขนาดนี้ประมาณประมาณเก้าสิบกว่า
ไม่ได้คันนี้ แบงค์เคยผอมที่สุดกี่กิโล
เจ็ดสิบห้า
ช่วงช่วงแบบว่า
วัยรุ่นเลยก็แบบประมาณมมมอ่ามหาลัย
วัยรุ่น มหาลัยอ่ะนะคือเจ็ดสิบห้าน้ำหนักคือ
มีซิกแพคอ่ะอ๋อ
มีที่แพคประมาณเจ็ดสิบห้าเลยตอนนี้กิโล
ใช่ ร้อยสิบสี่
แบงค์ขึ้นมาสามสิบสี่สิบโลนะ
ใช่ประมาณนั้น
กล้าเดี๋ยวย้อนกลับไป อี พี ที่ผมทำลดน้ำหนักตอนนั้นแบงค์เหลือเท่าไหร่
ตอนนั้นเหลือเก้าสิบห้า
ตอนนี้ขึ้นมายี่สิบโล ตั้งแต่ที่แบงค์เริ่ม
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะคุณไง
ฮะ อะไรก็ลดลงไปแล้วอ้าวไม่ไม่มันก็ตอนนี้ก็ก็เลยจะเริ่มจริงๆแล้วแบงค์ก็จะเริ่มออกแบบจริงจังแล้วตอนนี้คือคือแบบเอาแบบดีแล้วแม่ให้มันขึ้นอีกให้มันอยู่คงที่ตอนนี้
แบงค์ไปกินข้าวกัน ใช่ จริงจังมาก อ่า ต้องทำยังไงให้มันมันคงที่
ก็ออกกำลังกายแล้วก็เลือกกินอาหารที่ดีครับโอเคก็ประมาณนั้นตอนที่พีคสุดคือเจ็ดสิบห้าแล้วก็ตอนที่ทำรายการที่ผมครั้งแรกก็เหลือเจ็ดประมาณเก้าสิบห้าแล้วตอนนี้ผ่านมากี่เดือน
เก้าสิบห้า หกเดือนได้มั้ง
หกเดือนขึ้นมายี่สิบโล โหดมากทุกคนโอเคก็แบงค์วางแผนการออกกำลังกายแบบไหนบ้าง
คือผมเป็นคนกินน้ำหวานกินน้ำอัดลมวันนี้ผมพยายามลดก็คือน้ำเปล่าล้วนๆเลย
อ่า คือกินน้ำเปล่าล้วนเลยน้ำเปล่าล้วนลดพวกน้ำอัดลมลดพวก
น้ำเปล่าล้วนเลย ไม่นี่น้ำหวานเลย ของหวาน
ของหวานแบงค์ติดของหวานไหม
ผมเลิกกินเลยผมเลิกกิน
อ่ามันเลิกกินเลยปุ๊บแล้วก็ยังไงต่อการลด
ของทอดแล้วก็ออกกำลังกายแบบ cardio
cardio ออกกำลังกายทุกวันไหนบ้างหรือออกทุกวัน
อ่า ช่วงแรกจะเป็นจันทร์พุธศุกร์ก่อนสามวันพอมาเริ่มอยู่ตัวมาเริ่มไม่เหนื่อยอาจจะเป็นทุกวันเลยตอนเย็น
อ่าจันทร์พุธศุกร์ก่อนอ่า อ่า ทุกวันเลยโอเคก็ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วตอนนี้แบงก์ก็น้ำหนัก
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
peak สุดตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้
คือร้อยสิบร้อยตีไปร้อยสิบห้าดีกว่า
ร้อยสิบห้าตอนนี้แบงค์น้ำหนักร้อยสิบห้านะก็แบงค์อยากลดทั้งหมดกี่โล
คือให้มันไม่ถึงไม่ถึงร้อยเหมือนได้เก้าสิบห้าเอาเก้าสิบอ่ะ
อ่าเก้าสิบห้าพอพอแบบเล่นได้พอแบบแต่อยากอยากลงไปอีกไหม
ใช่ อยากลงมากกว่านี้สักแปดสิบ
แปดแปดสิบอ่ะแปดสิบนี้แบงค์น่าจะมีกล้ามท้องน่าจะมีแบบนั้นตั้งเป้าไหมตั้งเป้าครับสิ้นปีนี้สิ้นปีนี้อยากลดกี่โล
อืม ใช่ สิ้นปีของเก้าสิบก่อนแล้วปีหน้าค่อยต่ออ่า
อ่าสิ้นปีนี้ สิ้นปีนี้แบงค์จะลดให้ถึงเก้าสิบประมาณยี่สิบห้าโลแต่แต่แบงค์ช่วงนั้นแบงค์แค่ลดแค่สองสองเดือนแบงค์ก็ลดได้เยอะนะช่วงนั้น
อ่าสบาย ลดสิบโล
นั่นแหละอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยก็สิ้นปีนี้พยายามให้ถึงเก้าสิบโลก็ไม่ต้องเครียดก็ออกกำลังกายแค่เน้นการกินผมแนะนำเน้นการกินกับออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง
ได้ ได้
โอเคก็ประมาณนั้นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยครับป่ะมาพบมีคนหนึ่งที่อยากลดน้ำหนักเหมือนกันครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมนายศักดิ์สิทธิ์นรินทร์ครับ
อ่า
ชื่อเล่นชื่อเกมครับ
แต่ที่ผมจริงจังนะต้องลดจริงจังนะถึงถึงถึงสิ้นปีนี้ตอนนี้น้ำหนักคุณกี่โลครับ
ผมจริงจังแน่นอน คร่าวๆที่ช่างมาร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าโอ้เท่าแบงค์เลยไม่เท่าแบงค์เลยมาจากที่เดียวกันเท่ากับแบงค์อ่ะตอนที่ peak ๆเลยตอนที่เกม peak ๆเลยน้ำหนักอยู่เท่าไหร่ตอนที่หุ่นดีตอน peak ๆเลย
หุ่นดีเหรอ
เอาหุ่นดีเลยหรือว่าไม่หรือหรือว่าเป็นหุ่นหุ่นเราแบบนี้ตั้งแต่แรก
โอ้จำจำไม่ได้แล้ว ใช่ใช่เราเราไฟเรามันเคลื่อนมาเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีแบบนั่นอ่ะใช่ไม่มี
ไม่มีแบบไม่มีอ่ะ อ่ะช่วงช่วงประมาณอายุยี่สิบสองยี่สิบสามน้ำหนักเลย
จำได้ก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบ
แปดโอ้ก็อยู่เกมถือว่าอยู่ในขั้นนี้นะตอนนั้นหุ่นดีไหมผิวเล่นบอลเล่นกีฬา
ใช่ โอ้โห ก็หล่อเลยอ่ะเท่เลยอ่ะ
อ่าหล่อเลย อ่าโอเค เกมอยากลดมากสุดกี่โลถ้าเกิดถึงสิ้นปี
ตอนนี้สิบห้า สักสิบห้าโล
สิบห้าโลถึงร้อยโล
ร้อยประมาณเก้าสิบเก้าขอเก้าสิบเก้า
อ่าขอใกล้เราคือแบบว่าหุ่นกำลังแบบเฟี้ยวสาวชอบสาวอะไร
ได้ อ่าเพราะว่าเราสูงไง
อ่าเราสูงอ่ะเพราะเกมเป็นคนสูงแล้วอ่ะถ้าเกิดการวิธีลดน้ำหนักของเกมคือจะทำยังไงบ้างถ้าเกิดคิดคิดอยู่คิดอยู่อ่ะ
ถ้าลดน้ำหนักก็ต้องออกกำลังกายแค่นั้นเอง
ออกกำลังกายควบคุมอาหารไหม
ควบคุมอาหารเนาะกินให้น้อยลง
กินให้น้อยลงแต่เกมนี้จะเริ่มมาออกกำลังกายกับเขาตอนเย็นแล้วอันนี้คือเกมแบบว่าผมถามเกมอยากลดน้ำหนักไหมบอกเออผมอยากลดเลยเรียกเข้ามาในรายการนี้เลยก็
ใช่ ใช่ครับ ใช่เพราะเพราะว่าคนออกกันเยอะไงก็เลยแบบมีแรงบันดาลใจใช่ใช่
เพราะว่าทีมช่องเขาเริ่มออกกำลังเยอะใช่ถ้าเกิดเราออกคลิปหรือว่าเราอยากทำงานให้ดีขึ้นปุ๊บมันได้กับตัวเราด้วยแล้วก็ได้กับเรื่องงานเรื่องอะไรด้วย
ใช่ ใช่
ก็เกมตั้งเป้าไว้เก้าสิบเก้ากิโล
เก้าสิบเก้าตอนนี้ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าเพราะเกมเป็นคนสูงอยู่แล้วแต่เกมเป็นคนอ้วนเป็นคนหุ่นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าคนตัวใหญ่เขาเรียกกรรมพันธุ์ที่บ้านตัวใหญ่
คนตัวใหญ่ อ่าอ่าตัวใหญ่อยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็เกมอยากให้เหลือสักเก้าสิบเก้า
อ่า ใช่ครับ
ก็ได้หุ่นดีกว่านี้วิธีลดคือออกกำลังกายเพื่อนไปก่อน
ออกกำลังกาย
ก็น่าจะคุมอาหารอ่ะ
กินน้อยลงใช่ไหม
กินไม่ไม่ไม่กินน้อยลงกินเท่าเดิมได้แต่เราเลือก
กินเท่าเดิมแต่ออกกำลังกาย
เลือกในสิ่งที่กินสิ่งที่ดี
อ่า
อย่างเรากินไก่ทอดแล้วก็เปลี่ยนเป็นกินไก่ต้มอ่าประมาณนั้นเลือกในกินในสิ่งที่ดีก่อนดีกว่าโอเคก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เกมด้วยถ้าสิ้นปีนี้เกมไม่ถึงก็คงเป็นด่าเลย
อ่า โอเค ผมไม่ด่าเลยเหรอ
เก้าสิบเก้าไม่ไม่ไม่ด่าแค่แค่เป็นกำลังใจแค่แค่อยากรู้ว่าเออแรงบันดาลใจเราอยากลดเพื่ออะไร
อืมอยากถ่ายรูปแล้วเท่แต่งตัวเท่อะไรเงี้ยเออจะได้ไม่ต้องหาเสื้อผ้ายากแล้วตอนเนี้ยใช่หาเสื้อผ้ายากมากเลย
อ่าอยากให้รู้ประเทศอ่าแต่งตัวเท่ อ่าตอนนี้หาที่ไม่ยากไหม ต้องแบบว่าไซส์ใหญ่เลยนะโอเคก็มานั้นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เกมนะครับนี่ครับคนเข้าร่วมรายการเราอีกคนหนึ่งครับสวัสดีครับพี่ชาร์ปสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าอยากถามก่อนเลยตอนที่
อันนี้เอาไว้ทำไม
ไม่ใช่ ตอนที่พี่ชาร์ป
<laughs> ครับผม
ลีนสุดๆน้ำหนักเท่าไหร่
ครับ ร่างทอง
ร่างทองดีนสุดๆอ่า
ดีที่สุดออกกำลังกายหนักๆคุมอาหารกินวิตามิน
อ่า อ่าใช่ใช่
หกสิบเอ็ดจุดห้า
แล้วตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าโอ้ ประมาณสิบโลสิบโล
เกิน
สิบโล
สิบกว่านะ
สิบกว่าโลอ่าสิบเอ็ดโลประมาณสิบเอ็ดโลนะเอาสิบห้าประมาณสิบห้าโลแล้วตอนนี้พี่เนทอยู่ในทีมงานมากี่ปีแล้วอยู่กับพี่เนทมากี่ปีแล้ว
สิบห้าโล อยู่กับพี่เน็ตมาปีที่หกแล้วครับ
ปีที่หกตั้งแต่ตอนนี้มาอยู่พี่เนทพูดแบบนี้ไหม
ไม่ตอนมาอยู่แรกๆไม่ขนาดนี้ก็ออกกำลังกายบ้างอันนั้น
อ่าออกกำลังกายบ้างไม่ไม่ได้ขนาดนี้
ใช่ไม่ได้ขนาดนี้
แต่ตอนนี้อยู่กับพี่เนทขึ้นมาประมาณกี่โลถึงสิบไหม
ตอนมาอยู่กับเน็ตน่าจะประมาณหกสิบห้า
อ่าตอนนี้ขึ้นมาประมาณนั่นแหละเกือบสิบโลเกือบอ่าประมาณสิบโลนะแล้วพี่จ๊าบอยากกลับไปน้ำหนักเท่าไหร่อยากกลับไปหุ่น
สิบโล สิบโล
firm หรือว่าน้ำหนักเดิมแต่แค่หุ่น firm
อยากอยากกลับไปร่างทองเหมือนเดิม
ร่างทองประมาณหกอ่าตีไปถ้าเกิดพี่จ๊าบ
หกสิบสามหกสิบสี่
อ๋อประมาณหกสิบสามหกสิบสี่
ใช่ใช่ใช่นั่นคือร่างทองเลย
ก็ ถึงสิ้นปีนี้พี่จ๊าบคิดว่าตัวเองจะลงไปถึงเท่าไหร่
ตั้งเป้าว่าอยากได้ลดสักสิบโลนะ
สิบโลอ่ะเหลือสักหกสิบห้าประมาณหกสิบห้านี่คือแบบ
ใช่ ประมาณหกสิบห้า
สิ้นปีนี้ประมาณหกสิบห้า
เอาคิดดูว่าหุ่นอย่างนี้แต่ลงไปสิบโล
อ่าก็
มันว่ามันจะ firm ขนาดไหนเออมันจะชัดเลย
มันมันก็จะดีมันก็จะดีมันก็จะใส่เสื้อผ้าใส่อะไรสวยเลยประมาณนั้น
ใช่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 
แรงบันดาลใจที่อยากลดไปเพื่อ
เพื่อสุขภาพเลย
เพื่ออ่าเพื่อเพราะพี่ชาบก็อายุอ่าอายุตอนนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพแล้ว
ใช่ใช่ เข้าเข้าเลขสี่เนี่ยเราจะรู้เลยว่า
อ่าก็เลขสี่ อ่า
นอนตื่นมาแล้วอยู่ๆมันก็ปวดเองโดยที่ไม่มีสาเหตุมันคืออะไร
อ่าอ่าอ่าใช่ตอนนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพเพื่อให้กลับมา
อะไร ใช่ก็เลยหันกลับมาดูมากกว่าเดิมด้วย
อ่า แล้ววิธีลดน้ำหนักของพี่ชับคืออะไร
คุมอาหารครับ
คุมอาหารหลักๆก็จะคุมอาหารกินอาหารกินไหมถึงกับกินไหมหรือว่าแค่เลือกกิน
ปกติจะชอบกินอาหารคลีนมาก
อ่า
แต่ก็ตอนนี้ก็ลดพวกของทอดของมันของหวานน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เรารู้ว่ามันไม่ดีอะ
อ่า อ่าไม่ดีแล้วก็ลดลดมาปุ๊บ
ลดแต่ไม่ใช่แบบ
ตัดไม่ได้ตัดอ่าก็ลดบ้างน้อยกินน้อย
ตัดขาด อาทิตย์หนึ่งอาจจะขอสักแก้ว
อ่าวัน cheat day cheat day มาแล้วมาแล้ว
นึง <laughs> อะไรคิดอะไร cheat day
cheat day มาแล้วแล้ว
อ่ามี cheat day ทั้งอาทิตย์หนึ่ง
แล้วการออกกำลังกายมีไหม
การออกกำลังกายตอนนี้เพิ่งกลับมาออก
เพิ่งกลับมาออก
ใช่ก็คือก่อนหน้านี้ไม่มีเลยเพราะว่า
ไม่มีเลยอ่า
ขาหัก
อ่าช้า
รวมถึงป่วยทุกสิ่งทุกอย่างอ่า
ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาออกแล้วจะออกทุกวันหรือว่าวันเว้นวัน
ใช่ครับ ตั้งไว้ว่าอยากออกทุกวันแต่ประมาณอย่างน้อยสัปดาห์ละห้าครั้ง
อยากออกทุกวัน อ่าก็ตั้งเป้าตั้งเป้าไว้คืออาทิตย์หนึ่งคือห้าวันตั้งเป้าไว้โอเคก็ประมาณนั้นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพี่ชับ
ห้าวัน ห้าวันใช่ใช่
รอดูสิ้นปีนี้พี่ชับจะถึงหกสิบห้าหรือเปล่า
ต้องถึงดิ
อ่าก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ไงไม่รู้
<laughs> อ้าวแล้วพี่ถึงแล้วเรามีอะไรให้เปล่า
ไม่ไม่มีก็แค่ให้แฟนคลับเป็นกำลังใจให้เราไงไม่ไม่แน่
อ๋อเฮ้ยมีดิมีดิ
ไม่แน่นะของพี่เนสพี่เนสเขามีให้เราแต่ผมไม่แน่ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์เกี่ยวมาอาจจะมีให้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอาจจะมีแบบติดไม้ติดมืออาจจะเป็นนาฬิกาหรืออะไร
แล้วไม่ถามเลยว่านี่คืออะไร
อันนี้คืออะไร
<laughs> นี่อันนี้
ไม่แกเพิ่งแกเพิ่งแกเพิ่งยกเวทมาเพิ่งยกเวทมา
ได้ใช่ก็คือมายกเวทนายมีอะไรอยากแนะนำพี่ดีกว่าว่าเออออกกำลังกาย
ใช่ เอาจริงสำหรับตัวผมนะ
อ่า
การออกกำลังกายมันมันออกได้คนแหละอยู่ที่หัวใจเราแค่นั้นอ่ะสำหรับผมอยู่ที่หัวใจว่าเราจะบังคับตัวเองเอาชนะตัวเองอ่ะไม่ต้องชนะคนอื่นหรอกเราบังคับตัวเองให้มันออกออกมากออกน้อยไม่ว่ากันแต่แค่ขอให้ใจเราว่าเราต้องเอาชนะสิ่งนี้ได้
อ่า อืม เออ อันนี้แนะนำพี่เหรอ
ไม่แนะนำแนะนำทุกคนแนะนำอ่าแนะนำทุกคนอยู่เอาชนะตัวเองให้ได้ก่อน
แนะนำทุกคนที่ดูอยู่ สิ่งที่ยากที่สุดในการออกกำลังกายคือไปออกกำลังกาย
ใช่แหละคือเอาชนะตัวเองเอาชนะตัวเองใช่
มันคือการเออก็คือ การก้าวออกจากบ้านออกกำลังกายหรือออกที่บ้านก็ได้
อ่าใช่ออกที่บ้านแค่ให้คุณเริ่มอย่าเดี๋ยวก่อนอย่าเดี๋ยวก่อนแค่นั้นพอเนี่ยผมเดี๋ยวก่อนมาเป็นอาทิตย์
อ่าใช่ใช่ เฮ้ยพี่มีสูตรทำยังไงให้ไปออกกำลังกาย
คือ
เตรียมเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้เลยแล้ววางไว้หน้าประตู
เออ ได้ช่วย
ช่วยจิกไม่ไม่คือ
นี่ อ่ะเราเล่นนี่ไปออกยิมทุกวัน
อ่า
สาวสวย กูอยากเจออยาก
<laughs> มีเป้าหมายอันนั้นมีเป้าหมายไปโรงเรียน
เป้าหมาย กูต้องไปเจอจริงๆผมบอกช่วงต่อยมวยนี่ผมไม่ออกยิมทุกวัน
อ่า เท่าไหร่
ฮะ
ค่าค่า member เท่าไหร่
อู้ไม่ member ไม่วันนี้ผมไม่อยากค่าที่ผมยิมยิม
มันยิมมันต้องมี member
อ้าวไม่ผมพี่เรียกคนอย่างไงผมเสียรายเดือนไง
อ่า เออก็สมาชิกก็แหละ
ผมสมัครเขาไว้ห้าพันอยู่ได้ปีครึ่ง
อ่า
เขา
ไปด้วยครับ
มีส่วนลดเขามีส่วนลดให้
เฮ้ยส่วนลดให้พี่ด้วยนะ
ได้ได้
จริงไหมคุยหน่อย
แล้วมีคนบอกแม่มีตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้ผมถามให้
เอานี่สูตรพี่ยังมันเล่าไม่จบเลยเอาก็เสื้อผ้าใส่กระเป๋า
อ่าส่วนพี่อะไร อ่า
และเมื่อเราเห็นน่ะแล้วขวางประตูไว้เลยนะ
อ่า
เราเห็น เราจะเตะเราจะเตะกระเป๋ากระเป๋าเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่ไม่ใช่คือมันมันจะเตือนความจำแต่ถ้าเราไม่เห็นหรือเราไม่เตรียมอ่ะเราจะไม่
อ่า อ่าเตือนความจำ อ่า ผมอะรู้ผมมาเตือนแต่ว่าเออนอนต่อ
แต่แต่ของนายมันเป็นอาชีพอยู่แล้วไง
อ่าผมเป็นอาชีพใช่
เออแต่คนหมายถึงคนที่แบบอยากไปออกกำลังกายอ่ะ
ใช่ เป้าหมายสำคัญ
อ่าเป้าหมายสำคัญ
เราจะทำร่างกายเอาอย่างอย่างเป้าหมาย
อืม
เราจะอยู่เพื่อดูแลใครหรือเปล่าอย่างพี่ชามีแม่อยู่เอ้ยเราต้องไม่ใช่ว่าแม่แข็งแรงกว่าเราเราต้องแข็งแรงเพื่อดูแลแม่ใช่นั่นคือเป้าหมายสำคัญของทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไม่ที่จริงมีเน็ตบอกจะมีโบนัสให้ทั้งลดได้
มีมีพี่เน็ตมีพี่เน็ตมี
มีเขามีโบนัสให้
พี่มีให้อยู่แล้วแต่ผมอ่ะมีอยู่แล้ว
มีรู้แล้วเลย
มีอยู่แล้วอาจจะเป็นนาฬิกาอาจจะเป็นอะไรก็ได้เออ
เอ้ ยออกกำลังกายอย่างเงี้ย
ใช่นาฬิกาออกกำลังกายสามสี่หมื่นมันแพงนะ
ได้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 
กำลังติดต่อกำลังติดต่ออยู่มีมีให้อยู่แล้วโอเคได้โอเคครับ
จัดไป
ครับ
ผู้เข้าแข่งขันไม่ได้แข่งขัน ผู้เข้าอยู่ในการลดน้ำหนักคนต่อไปคือพี่บอยรีวิวของอ่ะอยากอยากสัมภาษณ์พี่บอยหน่อยพี่บอยหุ่นน้ำหนักเนี้ยมากี่ปีแล้ว
ครับผม โอ้โหตั้งแต่เจอกันเลยนะเรา
อ่าตั้งแต่ผมอยู่พี่บอยสี่ปีประมาณสี่ปีได้ก็พี่บอยหุ่นนี้มาตลอดพี่บอยมีช่วงอ้วนกว่านี้
เออสี่ มี
ช่วงที่ก่อนต่อยมวย
ก่อนต่อยมวย
น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบ
ร้อยสิบอันนี้คือเต็มสุดพี่บอยร้อยสิบ
เต็มเต็มกราฟแล้ว
แล้วแต่หุ่นพี่บอยดีหรือพี่บอยหุ่นเป็นคนอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วหรือว่ามีช่วงที่หุ่นดีแบบนั้น
คือ มันมีช่วงที่เป็นทรง เอ อยู่สักพักหนึ่ง
อ่าอ่าช่วงประมาณเท่าไหร่น้ำหนักอะไรช่วงนั้น
<laughs> ช่วงช่วงสิบแปดสิบแปดสิบแปดสิบเก้าเนี่ยน้ำหนัก
โอ้เอานั้นหรือว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
แปดสิบกว่าเก้าสิบ
แต่พี่บอยเป็นคนหุ่นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่มันจะตัวใหญ่ๆอ้วน
อ่าแต่ถ้าเกิดพี่บอยที่จะลดในครั้งเนี้ยพี่บอยจะตั้งกล้ามแทน
ๆใช่ครับ
ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบลดจนผอมไม่ได้ลดอะไรนะ
ไม่ไม่เอาลีนไม่อะไร
ไม่เอาลีนแต่แค่พี่บอยจะตั้งกล้ามให้ใหญ่ขึ้น
คืออยากถอดเสื้อแล้วไม่อายอ่ะ
อ่าตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อย
ร้อยเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเลยพี่บอยอยากเหลือสักเท่าไหร่เพื่อให้หุ่นลีนหรือว่า
เป๊ะเลย คือใจนะ
อ่า
ใจก็อยากจะแบบว่าให้มันดูดีเลือกตัวตัวเลขอ่ะไม่ค่อยซีเรียส
อ่า แค่อยากเพิ่มกล้ามเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้น
แค่แค่อยากจะแบบถอดเสื้อมาแล้วมันดูโอเคเอ้ยมันแบบออกออกคลิปอ่ะ
อ่า อ่า แต่ผมถ้าเกิดผมคิดนะพี่บอยสักเก้าสิบสองเก้าสามแล้วแบบกล้ามบึกนะผมว่าแบบหุ่นเหมือนหุ่นเหมือนนักมวยหุ่นเหมือนไอ้นั่นเลยนะที่พี่เนทไปต่อยมวยที่ต่างประเทศอ่ะไอ้
เออ เออเออ เออ
ใครวะไอ้ที่ยูทูบเบอร์
เออเออโลแกนป่ะ
ดังๆอ่ะที่ขายนะเออโลแกนหุ่นแม่งโคตรโหดอันนั้นน่าจะเก้าสิบกว่ามั้ง
เก้าสิบกว่า
เก็บเก็บหนึ่งร้อยถ้าเกิดพี่บอยหุ่นนั้นโคตรเท่นะ
คือเพราะตัวใหญ่แต่ถ้าถ้า
อ่าตัวใหญ่ไม่ตัวเท่าพี่บอย
ถ้าผอมอ่ะถ้าผอมอ่ะจะเป็นหุ่นแบบเนท
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าเนทอ่ะจะดูตัวเล็ก
อ่า
จะดูตัวเล็กแต่พี่อ่ะคือยังไงมันต้องแบบต้องดูแน่นๆอ่ะ
ต้องแบบกล้ามแบบว่าหุ่นแบบ firm แบบ
เออ กูอย่างนั้นมันเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าผอมนะเว้ย
โหดมาก ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยพี่บอยอย่างนั้นง่ายกว่า
ผอมไปเลย
อ่า
กับกล้าม
กล้ามมันเหนื่อยกว่าแต่กล้ามเท่กว่าแต่ว่าแต่มันดีแต่มันไม่ต้องอดมากไงผอมมากอดนะมันผมอะ
เออมันเท่กว่า เออ
เนี่ยผมจะสร้างหุ่นเหมือนกันโอเคก็พี่บอยตั้งเป้าไว้แค่หุ่นสวย
หุ่นสวยอะตีไปเก้าสิบโล
กล้ามประมาณเก้าสิบโลสิ้นปีนี้มีสิทธิ์ถึงไหม
อืม ถึง
หุ่น เมียพี่บอยเล่นกี่กี่กี่เดือนที่หุ่น
โอ้อันนั้นเขาเล่นสี่เดือนแต่
สี่เดือนแต่ว่าแต่ว่าเขาผอมไปพี่ทางอะ
ผิดทาง ผิดทางใช้ยา
แค่อยากเอาใช้ยาใช่แต่ก็ตอนตอนนี้เล่นอยู่ไหมหรือไม่เล่นแล้วไปแล้ว
ใช่ ยาคุม มึงดูสภาพดิ ไอ้เหี้ยมึงดูสภาพดิ
ไม่แต่ก็เล่นดิว่าแกหุ่นสวยนะก็เล่นแบบแล้วก็แข่งประกวด
เออ คนบ้าเลยใส่ชุดชั้นในกางเกงในเดินรอบห้างเลย
เนี่ย
เออตอนประกวดอ่ะแม่งเพาะกายเดิน
โอ้ยแต่เขาแข่งครั้งแรกเขาได้ที่สองนะ
ได้ที่สอง
โอเคก็ประมาณนั้นสิ้นปีนี้มีถึงไหมถึงไหมพี่บอยประมาณสี่เดือนได้ไหมอาจจะได้ไหม
เอาเอาจริงๆตั้งเป้าไว้เพราะว่าชกอันนี้บอกได้ปะ
อ่าบอกได้บอกได้
ชกไอดอลไฟด้วย
พี่บอยต่อยไอดอลไฟด้วยแต่ยังไม่บอกคู่ว่าต่อยใคร
ครับผม อืมยังยังไม่บอกเพราะยังไม่รู้
ยัง แล้วก็จะมีคนในออฟฟิศเราจะต่อยอีกคนหนึ่งแต่ผมผมกำลังให้เขามั่นใจคนนี้
ใครวะ เอาป่ะพี่รู้อะแต่พี่ว่ามันไม่เอาเอาป่ะ
อ่ะ นั่นแหละ ผมคิดว่าผมคิดว่ามันมันมันบอกว่ามันอยากต่อยแหละแต่พอมันต่อยกันนี่มันบอกไม่เอาอยากต่อยมันคนใหม่แต่ว่ามันสู้ได้
มันมันไม่เอาใจมันไม่ได้
มันไม่เอาหรอกเพราะว่า ใช่ใจมันไม่ได้โอเคก็ป๊อตอย่าลืมเป็นกำลังใจพี่บอยและทีมงานแล้วด้วยว่าสิ้นปีนี้จะเป็นไงครับ
ใจ ครับ
คลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับคนที่ลดน้ำหนักด้วยนะครับก็เขาตั้งใจลดมากๆนะก็นั่นแหละก็เขาก็จะออกกำลังกายผมก็จะชวนเขาออกกำลังกายชวนเขาไปกินไม่ชวนเขาออกกำลังกายและชวนเขากินดีนะก็นั่นแหละอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีมช่องด้วยนะครับเขาน่าจะลดได้จนถึงสิ้นปีนี้แหละเขาน่าจะลดเยอะเลยก็ลองดูว่าผมจะหารางวัลพิเศษอะไรให้กับพวกเขาถ้าเกิดเขาลดน้ำหนักตามที่เขาต้องการได้โอเคก็ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดใจกด subscribe และกดแชร์กับ ช่องคุณนายแล้วก็ทีมงานด้วยครับโอเคคลิปนี้ก่อนครับบ๊ายบาย